มาส่องป่าเห็ดหลังฝนตกจ้าพี่น้อง นี่ นี่จ้ะ พอได้อยู่ ตะปุตะปิตะมุตะมิ บางดอกก็เพิ่งขึ้น โอ้ย ลูกชายยางเตะดอกนี่ เหยียบแฟดแลดเลยมุดอกนี่ นี่ข้างหันนี่ นี่พุ่นน่ะเพิ่นเปิดไว้ให้แม่พุ่นพุ่นพุ่น ใช่บ้าง ว้า ตายตาย พุ่นน่ะ อืมนั่นน่ะ กำลังมีเป็นอันเสือมันจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวมันก็สิเกิด อืมเอาฟ้าเก็บโอ้นั่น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 พุ่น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 เห็นบ่พุ่นพุ่นนั่นนั่นนั่นดอกใหญ่นึงนั่น อืม เคลียร์เคลียร์ไล่ออกออกมา นี่นี่มันเคยมีอยู่ใต้โขดโขดหินแถวนี้นี่เห็นบ่นี่ เดี๋ยวค่อยๆเคลียร์เบิ่ง นี่เห็นบ่ยังยังไม่เหยียบเด้อ เห็นบ่ ลองเก็บจักดอกก่อนที่เพิ่นนี่ไว้ นี่ นี่จ้ะพี่น้องพูน งามเนาะ อุ้ย นั่น กองไว้ก่อน นี่ หาดอกนี่มาเนี่ย นี่ โอ้ ปิดไว้ซุ้มใดที่มันบ่ทันได้ใหญ่จ้ะ อืมนี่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  เห็ดตัวนี้บอบบาง <laughs> เขาบอบบางต้องค่อยๆทำค่ะ โอ้ย นี่ นี่ เห็นปะ นี่ต้องหันมาเนี่ยสามสองปุ่มสองปุ่มนั่น นี่ เห็นปะนี่ในมือลูกซ้ายจ้ะ นี่พอได้อยู่ ค่อยๆเก็บนี่ลูกสาวอย่าพึ่งลวดทีเดียว เห็นบ่อุ้ยดอกนี่ก็งามจ้ะ นั่น มันซุ่มฝนตกอันปิดไว้ตัวใดบ่ทันใหญ่พี่พี่ปิดไว้นี่นี่ปิดไว้พวกนี่ นั่นปิดไว้ หาต่อหาต่อเฮา นี่อีก สองดอกจ้ะพี่น้องเอาแค่ดอกเดียวดอกใหญ่ๆนี่ นี่ดอกนี้เอาไว้ก่อนนี่ นี่เอาแค่ดอกเดียวดอกนี้เนาะ นี่เดี๋ยว ดอกนี้ปิดไว้ อ่ะเล็กน้อยใส่ถุง เอาถุงนี่ละมันสะดวกสบายพุ่นนะ ไปพุ่ม อันสองพุ่มพุ่มเดียว พุ่มกลัวๆ <laughs> พอได้อยู่จ้ะ เดี๋ยวหาเบิ้งอีกทีนึง ค่อยๆหาปลามุมเดียวนี่ล่ะค่อยๆหาเบิ้ง พออีกแล้วจ้ะพี่น้องสองสามดอกก็เอาเก็บเล็กผสมน้อยนี่ตัวบ่ทันใหญ่ก็มีหลายอยู่จ้ะเสื่อ มันมีเสื่อมันนี่ อันบางอันใหญ่แล้วแต่ว่าบ่ทันถาก ถากมันกินเห็นปะนี่จังสิก็เห็นว่าเขามีเขามีใบแล้วเด้เขามีดอกเห็ดแล้วถากมันเล็มจนเกลี่ยงนี่ นี่นี่เห็นว่านี่เขาเก็บไว้ได้ซุ้มนี่เขาจะเอาแค่สามดอกง่ายๆนี่จ้ะ นี่เนาะนี่ ซุ้มนี่เก็บไว้เก็บไว้ปิดไว้ สิมีหลายอยู่นี่ว้าย ย่างวกไปวนมาอยู่นี่ อืมเอาใจถุงเล็กน้อยลูกชายว่าพ่อพ่ออีกว่าสั่นเอ้า น่ะเห็นปะ อืมจ้ะ อ่าไม่ต้องถือตะกร้าหรือคู่ถังกะละมังให้มันยาก ถือถุงนี่แหละจ้าพี่น้องใส่เบิ้งลูกชายว่าเออเออว่าสั่นแม่แม่ <laughs> ว้าย ป่านี้ หมุนว่าให้เบิ้งพี่น้อง คันเป็นถากบกเลี้ยมเขาเบิ้งที่เราพุ่น บาดคันมันถากบเลี้ยมเขามันก็คือสีงามอยู่ โอ้ยเอาคือเก่า ถากก็คือหอยซื่อๆนั่นแหละเออเขาก็เอาไปกินคือเก่ามันยังมีปลามันยังมีเสือมันหลายอยู่จ้ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเขามา เก็บอีกจักสองอาทิตย์ นี่อ่ะนี่ อ่าสู้แต่ถุงหน่อยๆล่ะเขาเจ้าได้หลายก็เขาเขาก็บ่อ้าง <laughs> พุ่นนะ มันก็นะบ่ได้อ้างแน่นี่พี่น้อง เบิ่งนี่ต้องเปิดเบิ่งใบไม้ทับแล้วมัน ให้เบิ่งเนาะว่าชีวิตการกินอยู่ในสวีเดนเป็นยังไงหาเห็ด ฤดูหาเห็ดกับหาผลไม้ป่าค่ะ ไปพุ่นสารถีสองคนเด็กๆเหมือนเดิม นี่จ้าพี่น้องพออีกแล้วนี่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  มองดอกกระทากกินพุ่น พูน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 เดี๋ยวลูกซ้ายว่าเห็นอีกพุ่มนึงเนี่ยเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูก่อน นี่จ้ะ ว้ายคุณน่ะ บอกให้ค่อยๆเปิด โอ้ย เอามาเก็บเอาเร็วๆจะบ่ทันมันสิมืดก่อน อืมนั่นพี่น้องเห็นมั้ยนั่น แต่ดอกงามๆเดี๋ยวเด้อพุ่น วิว่าตัว สวนยางมาทางนี้มันบ่อยากมาได้ลูกสายนี่ นั่นพี่น้องพุ่น แปดงามแห้งพุ่นน่ะ อืม ปุ่นน่ะงามหลายโอ้งามหลายว้ายสุดยอดเลย อืมไปตั้งกัน นั่นนั่นนั่นโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเก็บอันปิดไว้ทุ่มใดที่มันเป็นอันนั้นมันเอาไม้มันนะใส่บังกันนะ โอ้ยใส่กล่องไว้ระวังเวียนหัวด้วยพี่น้อง ใส่หรอมองหันเห็นรู้มีแต่ใบใหม่ ใส่หรอ มันมีดอกเห็ดซ้ำว้ายนึกว่ามันเห็น จังควักมือเอิ่นแม่บับบับ หามันนี่ <laughs> มีแต่ใบใหม่เหลืองเหลือง เก็บเห็ดถามเสียงดังเดี๋ยวเพื่อนบ้านสิได้ยิน เพื่อนบ้านค่ะเพื่อนบ้าน <laughs> เดี๋ยวเพื่อนบ้านสิแลนมาเก็บซอยบดีค่ะบดี ต้องค่อยๆเก็บและค่อยๆพูด <laughs> ใส่เบิ้งหามันหาเห็นอีก มีบ้าเด็กน้อย อาเคลียร์เบิ้งข้างๆกันนี่แหละมันสิมีอยู่ ป่ามันหลายหมองหลายมันจำป่าบ่ได้มันจำมุมจำภูมิจำ จุดเข้าบ่ได้ หาดีเราบอกว่าหันใกล้ๆกันนี่เคลียร์ดีบ่ละบ่ หึหามันมีอีกเคลียร์บ่พอใบไม้นี่มันพับปุ๊บมันก็ บ่เห็นเลยได้เห็ดนั่น พุ่น นั่นลูกสาว ใช่แล้วลูกชายหมดหน้าหมดหลังอยู่ทั้งพุ่น หาเบิ้งหาเบิ้ง หาเบิ้งอีกก่อนเด้อจ้า พออีกแล้วจ้าพุ่มนึงยางหาโดนเติบจังพออ่ะเก็บเล็กน้อย นั่นเห็นปะสี่หาหกดอกดอกน้อยๆเอาไว้โอ้นั่นได้ดึงมันแล้วเอาขันตัวใดที่มันเป็นอันนั้น อืม เห็นปะพอได้อยู่จ้ะ เดินหากะพอแห้งโอ้นี่เด่นเห็นมันนี่นี่อันนี้ดอกน้อยๆจังเสียเอาไว้ดอกจังเสียเอาไว้เนี่ยเอาดอกนั้นได้ อ่ะโชว์เบิ้ง นี่นี่ค่ะ โชว์ด้านข้างเบิ้งโอ้ยใบบ่งามปานใดมันถึกถาบกินจ้ะพี่น้อง อืมอ่ะใส่ในนี่ ก็บ่แม่นถึงครึ่งกิโลหรอกมาแต่ อ่าพอได้อยู่จ้าหาต่อค่ะ กลับมาถึงบ้านแล้วค่ะพี่น้องวันนี้ก็ได้เท่านี้แหละค่ะ บ่ได้สั่งจากมือนี่แต่ก็ประมาณ บ่แม่นสิสามสี่ขีดอยู่บ่ฮะ หรือ ครึ่งกิโลได้อยู่บ่บ่ทันได้ล้างทำความสะอาดเลยจ้า นี่เนาะ ไปเก็บหลังฝนหยุดตก มีแต่ดอกงามๆคันบ่ไปพ้อเขาคือสิแก่เบิดนี่ก็นี่ก็แก่อยู่แน่จ้ะแต่ว่าใบบ่ค่อยงามปานใดจ้ะว่าดอกงามๆดอกใหญ่แต่ว่าใบนี่โดนทากกินจ้ะพี่น้อง ค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ฟรูชิลีและลูกๆได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ และเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ที่รับชมรับฟัง สวัสดีค่ะ